สวัสดีค่ะเด็กๆ บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษและการเขียน ระดับชั้นอนุบาลสอง โรงเรียนแสงอรุณ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเติมตัวอักษรที่หายไป มีทั้งหมด ห้า ข้อ และฝึกเขียน P A N pan กระทะ และเลข หก ถึงเลข สิบ กันนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งนะคะ มีรูปอะไรคะเด็กๆ รูปนกและตัวพยัญชนะ B จุดๆๆ แล้วก็ D ใช่ไหมคะ นกภาษาอังกฤษสะกดอย่างไรคะเด็กๆ B I R D bird นกค่ะเด็กๆ ข้อที่สองนะคะเด็กๆ มีรูปแม่วัวและคำว่าแม่วัวอยู่นะคะ แม่วัวภาษาอังกฤษสะกดอย่างไรคะ เขามีจุดๆๆ แล้วก็จุดๆๆ แล้วก็ W C O W cow แม่วัวค่ะ
这次我真的睡着了。
เรามาถึงข้อที่สาม มีรูปแม่ไก่และคำว่าแม่ไก่นะคะ มีตัวอักษรใดที่หายไปบ้างคะเด็กๆ H แล้วก็ E N hen แม่ไก่นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ มีรูปอะไรคะเด็กๆ รูปสิงโตและมีตัวอักษร L จุดจุดจุด O จุดจุดจุด และคำว่าสิงโตนะคะ L I O N Lion สิงโตค่ะเด็กๆ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะเด็กๆ เป็นรูปเป็ดน้อย แล้วก็มีตัวอักษร D จุดจุดจุด C จุดจุดจุด และคำว่าเป็ดนะคะ ตัวอักษรใดหายไป D U C K duck เป็ดค่ะ คราวนี้เรามาฝึกเขียน P A N pan กระทะ และเลข หกถึงสิบ กันนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษการเขียนนะคะ คุณครูเริ่มคำศัพท์ตัวใหม่คำศัพท์ที่สี่แล้วนะคะ คือ P A N pan กระทะนะคะ โดยให้ทำตัวอย่างให้เด็กๆดูตามแบบนี้ก่อนนะคะ เป็นการเริ่มฝึกเขียนนะคะ ให้เด็กให้ผู้ปกครองทำแบบไว้นะคะ และด้านล่างคือ หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะคะหลังจากนั้นหลังจากที่ผู้ปกครองทำให้แล้วเด็กๆเขียนให้ถูกต้องก่อนนะคะ ตัวแรก P ลงมาสองช่องขึ้นเส้นเดิมโค้งลงสะบัด จากนั้นก็ทับรอยตัว A ขีดขึ้นนะคะ โค้งลงขึ้น ลงมาถึงบรรทัดล่างสะบัดได้เป็นตัว A จากนั้นตัว N โค้งลง ขึ้นลงและสะบัด N นะคะ จากนั้นเว้นสองช่องแล้วก็ P A โค้งลง N แล้วก็ได้คำว่า pan แบบนี้นะคะ หลังจากที่ทำแบบให้เด็กๆดูแล้วนะคะ เด็กๆก็เริ่มเขียนเลยนะคะ แถวแรก P ขึ้น แล้วลงมาข้างล่างสองช่องนะคะ เด็กๆ ขึ้นเส้นเดิมโค้ง แล้วลงมาถึงบรรทัดล่างสีน้ำเงินนี่นะคะ แล้วสะบัดหาง จะได้เป็นตัว P ก่อน จากนั้นก็ A ขีดค่ะ เริ่มโค้งจากเส้นบนนะคะ ลงมาถึงเส้นล่างขึ้น ลงมาถึงเส้นล่างสะบัดหางเป็นตัว A นะคะ ตัว A กับตัว N เราเริ่มเขียนบ่อยแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็เริ่มได้เลย เราจะเปลี่ยนตัวแรกนะคะ P ขึ้น ลงตามรอยขึ้น โค้งลงสะบัดขึ้นเลยนะคะ จะไม่ยกมือเลยนะคะ แล้วเป็นตัว A และ N แบบนี้นะคะ อ่า ค่อยๆประคองมือไปนะคะ เราก็เริ่มจากตัว P ลากจากเส้นหน้านะคะขึ้น แล้วลง ขึ้นเส้นเดิม โค้งลงมาถึงบรรทัดล่างนะคะสะบัด ตัว A ขีด โค้งลง ขึ้น ลงมาเส้นเดิมสะบัด A N โค้งลง ขึ้นเส้นเดิมแล้วโค้งลงสะบัดสองขาเป็นตัว N นะคะ จากนั้นเว้นสองช่องเราก็เริ่มเลยค่ะ ขึ้นลง ลงมาสองช่องนะคะสองแถวแล้วขึ้นกลับไป ลงมาถึงเส้นบรรทัดล่างแล้วสะบัดหางนะคะ โค้งขึ้นไปเลย กลับลงมา ขึ้นไปติดลงสะบัดหางแล้วขึ้นนะคะ ให้ได้เป็นตัว N แบบนี้ P A N pan จากนั้นเริ่มแถวที่สี่นะคะ ให้เขียนตามรอยก่อนนะคะ จะไม่ต่อคำนะคะ โค้งลงสะบัด A ขีดก่อนค่ะ แล้วก็โค้งจากเส้นบนลงขึ้น ลงสะบัด A จากนั้น N นะคะ โค้งลง ขึ้นเส้นเดิมมาถึงบรรทัดบนโค้งลงสะบัด จากนั้นขีดตามรอยนะคะ ลงมาข้างล่างสองแถว ขึ้นเส้นเดิม ลงสะบัดขึ้น แล้วก็ได้เป็นตัว A สะบัดหางเป็นตัว N pan จากนั้นนะคะ แถวที่ห้าแล้วนะคะ เด็กๆ ขีดขึ้นค่ะ ลากลงมานะคะล่องเลยจากเส้นบรรทัดเด็กๆสังเกตดูสิคะ เส้นบรรทัดสีน้ำเงินลงมาสองช่อง แล้วกลับเส้นขึ้นมาสะบัดเป็นตัว P จากนั้นเว้นสองช่องเขียนตัว A ค่ะ ให้ตรงกันทุกแถวนะคะเด็กๆ เว้นสองช่องเป็นตัว N P A N pan ขึ้นแล้วลง ขึ้นเส้นเดิมโค้งลงสะบัดและโค้งไปเลยค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ เราจะไม่ยกมือเลยนะคะ P A N pan แถวสุดท้ายแล้วขึ้น ลงมาถึงด้านล่าง ขึ้นเส้นเดิมโค้งแล้วลงสะบัด ได้ตัว P แล้วนะคะ A ขีดขึ้นค่ะ โค้งลงขึ้น ลงเส้นเดิมสะบัดนะคะ ขาของตัว A จะไม่ยาวขึ้นไปนะคะ เพราะถ้ายาวขึ้นไปจากเส้นบรรทัดบนจะกลายเป็นตัว D dog ไปแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องค่อยๆประคองมือนะคะ ตัว N โค้งแล้วลงมาถึงบรรทัดล่าง ขึ้นเส้นเดิม โค้งลงสะบัด แล้วได้เป็นตัว N นะคะ P ลง ขึ้นเส้นเดิม โค้งลงมาถึงบรรทัดล่าง สะบัดขาขึ้นกลับขึ้นไปค่ะ แล้วโค้งลงมาเป็นตัว A ขึ้น ลงมาถึงบรรทัดล่าง โค้งลง ขึ้น ลงสะบัด แล้วให้เด็กๆเว้นหนึ่งแถวนะคะ แล้วขีดเส้นเส้นล่างแบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาฝึกเขียนเลขอาราบิก หกถึงสิบ กันนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนที่สองนะคะ เราจะมาเขียนเลขนะคะ เด็กๆเริ่มเขียนเล่มเลขเนี่ยหลายเล่มแล้วนะคะ ทั้งเลขไทยเลขอาราบิก คุณครูก็จะฝึกสอนให้เด็กๆได้เขียนเองเนี่ยยาวไปเลยคือเลขหกนะคะ ให้ทำตัวอย่างแบบนี้นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นให้เด็กๆเขียนตามรอยนะคะ หก เห็นไหมคะ หก อ่ะ เจ็ด ปากตรงเหมือนไม้เท้า แปด เหมือนตัว H นะคะ ขึ้นไปติด เว้นสองช่อง หนึ่ง สอง เลขเก้า หัวอยู่ข้างบน สิบ เว้นหนึ่ง สอง สิบ มีหนึ่งกับศูนย์ จากนั้นวิธีการเขียนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เริ่มจากทีละเลข คราวนี้เริ่มจากทีละเลขนะคะ เลขหกนะคะ เว้นหนึ่งแถวเนี่ย เว้นนะคะ แล้วเราก็เริ่มมาจุดแถวใหม่ หกนะคะ หก หก ยาวลงมาก่อนค่ะ เราจะเขียนทีละเลขนะคะ เลขหกหัวอยู่ข้างล่าง ไม่ยากนะคะ ลงมา แต่หัวเลขหกจะต้องกลมหน่อยนะคะ จะไม่ทำเล็กๆ เหมือนถั่วงอกนะคะ เด็กๆ เว้นหนึ่งแถว แล้วก็หกลงมานะคะ จากนั้นเราจะมาเขียนเลขเจ็ด โดยการเว้นสองช่องนะคะ หนึ่ง สอง แล้วเริ่มจากเส้นนี้เลยค่ะ สีน้ำเงินด้านบนบรรทัดบนนะคะ แล้วเอียงลงมานะคะ เราจะไม่ทำตรงนะคะ เราจะต้องเฉียงลงมานะคะ ขีดตรงมาถึงเส้น เส้นนี้นะคะ เด็กๆสังเกตดูแล้วเฉียงลงมานะคะ ปากตรง เฉียงเป็นเลขเจ็ด ปากตรง เฉียงลงมานะคะ จะเริ่มติดกับเส้นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม เราจะได้เลขเจ็ดที่มีตัวที่เท่ากันทุกตัวเลย จากนั้นเลขอะไรคะเด็กๆ เลขแปดใช่ไหมคะ เว้นสองช่องนับค่ะ หนึ่ง สอง วิธีการเขียนเลขแปดเด็กๆเริ่มเขียนไปแล้ว เด็กๆเริ่มจากตัว S ก่อน โค้งแบบนี้ก่อนใช่ไหมคะ แล้วขึ้นไปติด อ่าเราจะได้เลขแปดเด็กๆมองเส้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม แต่เวลาเริ่มโค้งจากเส้นที่สามโค้งไปนะคะ และเอียง อ่า พยายามให้ได้แบบนี้นะคะ เด็กๆ โค้ง เอียงเป็นตัว S แล้วขึ้นไปติด อาจจะได้เลขแปดเหมือนแว่นตานะคะ อ่าลองดูนะคะ โค้งเฉียงขึ้นเป็นตัว S ขึ้นไปติดแบบนี้ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ โค้งนะคะ เฉียงขึ้นไปติดแบบนี้ ก็จะได้เป็นเลขแปดเหมือนแว่นตา ต่อมาเลขเก้าหัวอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ เหมือนเลขหกเลย แต่เลขเก้าเนี่ยเราจะต้องเฉียงก่อนนะคะ หมุนแล้วเอียงมาแบบนี้ อ่ะ เริ่มจากเส้นนี้ก็ได้ค่ะ เส้นหลังนะคะ โค้งและเอียงมาแบบนี้ เส้นหลังแบบนี้นะคะ โค้งหมุนและเอียงมาแบบนี้ เลขเก้าหัวอยู่ข้างบน โค้งหมุนแล้วลงมา เราจะโค้งจากเส้นนี้ก็ได้นะคะ ขีดลงมาเฉียง แล้วก็ลงเป็นเลขเก้าแบบนี้นะคะ หัวอยู่ข้างบน เสร็จแล้วเด็กๆเว้นสองช่อง หนึ่ง สอง จากนั้นเราก็จะเขียนเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะ โดยเริ่มจากหนึ่ง หนึ่ง ลงให้ตรงนะคะ เส้นตรงกลางนะคะ แล้วก็ศูนย์ให้เต็มบรรทัดบนบรรทัดล่าง หนึ่งขึ้นแล้วลง ศูนย์โค้งลงให้ให้ตรงกับเส้นนะคะ หนึ่ง ลง โค้งหมุน เลขหนึ่งมันเสาธงขึ้น แล้วก็ลง เลขศูนย์ สิบ มีหนึ่งกับศูนย์แบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่เด็กๆเขียนแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ฝึกเขียนกันบ่อยๆนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ